ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ เอาให้ชัด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเอาให้ชัดกับผมมาร์คเอกรัตน์นะครับแน่นอนครับว่าเราพบกันแบบนี้ครับจันทร์ถึงพฤหัสบดีหลังละครช่องวันโควิดยังน่ากังวลนะครับแต่ก่อนจะว่ากันเรื่องโควิด มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นและเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ความเห็นแตกเป็นสองฝ่าย ขนมอลัวครับและเป็นอลัวที่เป็นรูปพระเครื่องทานได้ ฝ่ายที่ต่อต้านฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็บอกว่านี่มันคือการลบหลู่ ลบหลู่เรื่องของพระเครื่องลบหลู่เรื่องของพระพุทธธรรมคำสอนไปถึงขนาดนั้นเลยแต่ฝ่ายที่มองเห็นว่านี่เป็นเรื่องราวที่ไม่น่าจะคิดมากอย่ายึดติด ก็น่าสนใจอย่างเช่นพระมหาไพวันวันนี้คุยกันสามฝั่งเลยครับมีทั้งสำนักพุทธความเห็นจากพระมหาไพวันวรวันโนแล้วก็ผมลงพื้นที่ไปหาคำตอบจากคนกลางๆจากนักวิชาการอาจารย์จตุรงค์จงอาสาเรื่องนี้มันเห็นควรอย่างไรจุดไหนคือตรงกลางกันแน่เดี๋ยวเอาให้ชัดกันนะครับขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้โควิด สิบเก้า ยังน่ากังวล นอกเหนือจากตัวเลขแตะ สองพัน กว่าอีกหนึ่งวัน ยอดคนตายยังพุ่ง สิบห้า คนเป็นวันที่สองติดต่อกันแล้วด้วย เตรียมที่จะยกระดับ หก จังหวัดสีแดงเป็นสีแดงเข้มนะครับแต่คำถามก็คือว่าวันนี้ จากคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นย่านทองหล่อสถานบันเทิงหรือที่เชียงใหม่กลายเป็นว่าวันนี้ความเห็นความเห็นหนึ่งจากผมคุยกับคุณหมออมรนีลารัศมี มันกลายเป็นว่าที่ทำงานกับที่พำนักของเราเสี่ยงมากแล้วแหละครับเสี่ยงเพราะอะไรกันแน่ในระหว่างที่รอวัคซีนเดี๋ยวตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันด้วยนะครับแต่ไปเริ่มกันที่ความคืบหน้าที่นครพนมนะครับหลังจากที่มีภิกษุณีเก๊แหละครับตำรวจเขาลงพื้นที่ไปไปตรวจสอบทั้งหมดเลย ข้อมูลเมื่อขุดลึกลงไปเรื่อยๆก็น่าตกใจครับ อย่างที่บอกไปมีผู้เสียหายร่วมๆสี่ร้อยคนได้ ไปแจ้งความเอาผิดนะครับบอกไปทำบุญที่นี่ ทำบุญกับนางสาวอิสรีอินชายา ที่ตั้งตนเป็นภิกษุณี สุดท้ายเนี่ยเงินสูญเสียไปร่วมๆสิบล้านบาทด้วยกันนะครับ ปรากฏวันนี้ที่สภ.ท่าอุเทนนครพนมครับ ก็ยังมีเหยื่ออ่ะนี่คือคุณอิสรีอินชายาอายุ สี่สิบเก้า ปี วันนี้เนี่ยมีเหยื่อมาทยอยเข้าแจ้งความเพิ่มเติมครับ หนึ่งในผู้เสียหายยอมรับว่าตกเป็นเหยื่อเพราะว่าความโลภ อยากได้ผลกำไรตอบแทนก็บอกไปลงทุนในกองทุนโควิดอะช่วยเหลือโควิดได้บุญและยังได้กำไรด้วยมันไม่มีแหละครับ เริ่มต้นจากการที่ คุณไพลินเนี่ยหรือแม่ชีการ์ตูนเนี่ยนะครับมาเป็นนายหน้าชักชวนอีกต่อหนึ่งก่อน แล้วก็ซื้อกองทุนผ้าป่าช่วยเหลือคนจน และมีเงื่อนไขสองรูปแบบนี่ครับเห็นไหมครับ ผ้าป่ากองเงินกองละ สองพัน ซ้ายมือ และมีเงื่อนไขสองรูปแบบ ผลตอบแทนเนี่ยเป็นสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึง ภายหลังซื้อไปแล้ว ห้าถึงเจ็ด วันบอกแบบนี้นะ หรือเป็นผ้าป่าทองคำกองละ สามพันห้าร้อย บาท ปรากฏว่าหลังจากนี้ มันเกิดเหตุการณ์การโกงฉ้อโกงกันขึ้นเนี่ยนะครับ หนึ่งในผู้เสียหายบอกว่าก็เลยซื้อเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆจากกองสองกองกลายเป็นสามสิบกอง รวมเป็นเงินแสนกว่าบาท ผ่านไปหลายเดือนไอ้ที่เคยบอกกันว่าสัญญิงสัญญาเดี๋ยวจะได้ทองคำ หายแหละครับ พอไปสอบถามเพื่อนบ้านอ้าวแกเหมือนฉันเลยเธอเหมือนฉันเลยเป็นร้อยๆคนได้ สุดท้ายเนี่ย จึงรู้ตัวว่าถูกหลอกในที่สุดครับ
ตัดสินใจเอาทองอย่างเดียวเลย
ค่ะ
แต่ได้จริงๆก็คือแค่แค่กี่กอง
ค่ะ
แค่กี่กอง
ได้ห้ากองแค่ก็จบเลยค่ะไม่ได้อะไรเลย
แค่นั้นเลยที่เคยได้ จบเลย
ก็เลยเชื่อว่า
อ๋อ
ได้จริง แต่พอ พอพี่ได้มอบเงินให้เขาไปแล้ว มันเหมือนมีอะไรที่ไม่ใช่อ่ะ สองสามวันที่พี่คิดออกแล้วว่าพี่โดนหลอกแน่แล้ว
อ๋อ ก็เลยตามไปวัด
ค่ะ
พอตามไปนี่คิดว่ามั่นใจว่าโดนหลอกแน่นอนไหม
ใช่ค่ะ โดนแน่นอน
ปรากฏว่าคืบหน้าล่าสุดนะครับทางตำรวจสภ.ท่าอุเทนบอกว่า ในพื้นที่ท่าอุเทนนะ พบผู้เสียหายรวมๆสองร้อยคนแล้วครับ รูปแบบเนี่ยไม่ต่างจากแชร์ลูกโซ่เลยครับเข้าข่ายความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน ต้องดำเนินคดีต่างกรรมต่างวาระกันมีทั้งโทษปรับแล้วก็มีโทษจำคุกด้วยครับ
หามาเกิดคือไม่ได้คืน
ไม่ได้คืน
เพราะตอนนี้ติดขัดว่ารอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่จะคืนให้
อ๋อ อ๋อต้องรอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
รอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่นี้การดำเนินคดีต่างกรรมต่างวาระไหม แยกแยกแยกดำเนินคดี อ๋อแยกดำเนินคดีข้อหาหลักก็คือ
ฉ้อโกงประชาชนเพราะมันมัน
ฉ้อโกงประชาชน
เนี่ยครับแล้วก่อนหน้านี้ตำรวจก็ไปจับกุมตัวแม่ชีสองคนนะเป็นตัวต้นเรื่องคือนางดารุณี กับอีกคนคือ แม่ชีทองพูนครับเป็นชาวสกลนคร เนี่ยฮะ อันนี้อันนี้คนหนึ่งอ่ะอีกคนหนึ่งคือคุณไพลินสุนทรสุวรรณอ่ะสองคนรวมสองคนเป็นคนที่ทำหน้าที่เป็นตัวต้นเรื่องครับเดินสายหาทำบุญเดินสายตะเวนหาเหยื่อไปเรื่อยๆแบบนี้ แล้วการไปตรวจค้นสำนักสงฆ์เมื่อวานนี้ที่กุฏิของแม่ชีการ์ตูนเนี่ย ไปพบลังพลาสติกใส ด้านในมีตลับใส่ทองถุงใส่ทองลอตเตอรี่ ผมปลอมสีน้ำตาลแดง แล้วก็กระโปรงสีเหลือง ปรากฏว่าก่อนหน้านี้มีการแชร์ภาพของแม่ชีการ์ตูน เวลาออกไปข้างนอกสำนักสงฆ์ เนี่ยครับ เวลาออกไปช่วงดึกๆก็จะแปลงโฉมเป็นอีกบุคคลหนึ่งอย่างที่เห็นเลย จากซ้ายไปขวาเนี่ยครับซ้ายคืออยู่ในร่างแม่ชีขวาคือร่างตอนกลางคืนที่ออกจากสำนักสงฆ์ฮะ ปรากฏว่าตำรวจก็เข้าตรวจค้นเรียบร้อย
รู้ไหมครับว่าเขาแจ้งข้อกล่าวหาแล้วตามกฎหมายรู้ไหม
เนี่ยครับ รอความชัดเจนในเรื่องคดีต่อไป อย่าตกเป็นเครื่องมือนะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวเป็นที่ถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันและเห็นกันในหลายแง่มุมคือเรื่องของอาลัวพระเครื่องเราเห็นเรื่องนี้อย่างไรในมุมของสำนักพุทธประชาชนทั่วไปพระสงฆ์เอาให้ชัดเรื่องนี้กันครับ
พอเป็นวัตถุมงคลลักษณะอย่างนี้มันเป็นความรู้สึกทางจิตใจ
พี่ๆสนใจ อาลัวของอามิหนู ตอนนี้อบนานกว่าเดิมค่ะ
เนี่ยครับมันกลายเป็นเรื่องถกเถียงเกิดขึ้นแต่ก่อนจะไปว่ากันเรื่องความเห็นการวิเคราะห์มุมมองต่างๆเนี่ยอยากให้ดูนะครับร้านนี้เขามีแนวความคิดที่ปรับเปลี่ยนจากความชอบของคุณพ่อเนี่ยกลายเป็นว่าเอ้ยทำขนมอาลัวอยู่ก็แปลงรูปร่างมาเป็นพระเครื่องซะเพราะว่าคนก็เป็นที่นิยมกันด้วยและให้ดูบางช่วงบางตอนของการขายที่ประสบความสำเร็จมากครับ
ขอบคุณนะคะ ที่พี่ๆสนใจ อาลัวของอามิหนู ตอนนี้อบนานกว่าเดิมค่ะ ก็ฆ่าเชื้อโควิดหมดแล้ว ตอนนี้มามิกับหนูทำสองคนก็เลยทำช้าไปหน่อย พี่ๆรอกันหน่อยนะคะ
เนี่ยครับเป็นเพจมาดามชุบเผยแพร่เอาไว้ก็น้องคือลูกของคุณแม่นะครับน่ารักมากเลยคือทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ใจแบบนี้แหละครับปรากฏพอมันเป็นเรื่องเป็นราวมีการถูกแชร์กันไปเนี่ย มันมีหลายหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้องเหลือเกินหนึ่งในนั้นคือวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสาเอ่อสมุทรสงครามสมุทรสงครามนะ ก็ไปพูดไปคุยไปตรวจสอบเท่าที่เห็นคลิปแล้ว แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้มันมีความเห็นจากทางเจ้าหน้าที่ นะครับอาจจะไม่ตรงกับหลายๆฝ่ายเหมือนกันแต่อยากให้ดูว่าดูความคิดของวัฒนธรรมจังหวัดก่อนว่าเขาคิดกับถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงครับ ขณะเดียวกัน คุณสิบบวรนะคะนักโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติวันนี้ทีมข่าวพวกเรามีโอกาสพูดคุยด้วยนะครับ คือถ้าคุณผู้ชมเดาได้ทางสำนักพุทธน่าจะมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรน่าจะพอเดาออกแต่อยากให้ฟังว่ามุมมองเรื่องนี้จากทางเจ้าหน้าที่รัฐเป็นอย่างไรต่อการผลิตขนมอาลัวรูปพระเครื่องครับ
เราเราต้องยอมรับความ ข้อเท็จจริงอยู่อย่างว่าอย่างวัตถุมงคลเนี่ยพอทุกคนเห็นทุกคนเข้ รู้ว่านี่คือสิ่งของที่พี่น้องประชาชนชาวพุทธเขาศรัทธา เขาเก็บไว้บูชากันใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เสมือนเป็นสัญลักษณ์ของพุทธศาสนาอย่างหนึ่งอาจจะไม่โดยตรงแต่ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างเอ่อช่วยมีหนังสือตั้งข้อสังเกตไปนิดนึงนะครับเราก็ไม่ได้ตำหนิเขา เพียงแต่ว่าเอ่ออาจจะให้ดูว่าตรงนี้บางทีมันก็อาจจะกระทบกระทั่งจิตใจของพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะฮะ
เนี่ยครับ
ลองทบทวนดูว่ามันมีรูปแบบมีวิธีการ
ดังนั้นนี่คือ ความคิดรวมถึงของมุมมองของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้มีความคิดเห็นจากทางด้านพระมหาไพรวัลย์วรวัณโณจากวัดสร้อยทองนะครับ ท่านพระมหาไพรวัลย์เนี่ยท่านโพสต์ภาพขนมและก็ให้ความเห็นว่านี่ครับ อาตมาไม่เห็นว่าเป็นเรื่องลบหลู่อะไรเรามักรับกันไม่ค่อยได้หรอกกับเรื่องลักษณะแบบนี้แต่เรากลับรับได้ถ้าพระเครื่องเหล่านี้จะถูกปั๊มออกมาวางขายเป็นตะกร้าตะกร้าองค์ละห้าบาทสิบบาท และท่านบอกต่อว่าเรารับไม่ได้ที่พระเครื่องจะกลายเป็นขนมแต่เรากลับรับได้ถ้าพระเครื่องจะกลายเป็นสินค้ามีราคาซื้อขายกันเหมือนเพชรพลอยในราคาหลายร้าน คนที่ซีเรียสเรื่องการปรามาสพระพุทธเจ้าในรูปแบบของขนม ช่วยซีเรียสเวลาคนเอาพระพุทธเจ้าไปทำเป็นของขลังไปทำเป็นเรื่องทางไสยศาสตร์อวดอ้างสรรพคุณไม่ดีกว่าหรือแบบนี้นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ความเห็นหลากหลายจริงๆครับเนี่ยครับกินไม่ลงก็ไปซื้อเก็บไว้บูชาอย่างน้อยคนทำกล้าคิดกล้าทำในช่วงโควิดแบบนี้ถือว่าเข้าใจวิธีเรียกลูกค้า ทีนี้มีอีกหนึ่งมุมมอง ท่านพระพยอมกัลยาโนท่านเจ้าวาดวัดสวนแก้วนะครับวันนี้ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกัน
หัวใจเศรษฐี ขาสัมปทาขยันหาทรัพย์
คือมุมมองเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้ค่อนข้างแตกต่างกันไปพอสมควร
อารัก สัมปทารักษาทรัพย์ดี
อยากให้ลองฟังมุมมองของหลวงพ่อว่ามองเรื่องนี้ยังไงครับ
กะ กัลยาณมิตรคบแต่เพื่อนที่ชี้ขุมทรัพย์อาตมาก็เคยเหมือนกันนะ ยุคหนึ่ง จตุคามรามเทพ ตอนนั้นเราก็ทำ เอ่อ ขนม จตุคาม เป็นรูปขนมเหมือนกัน แต่เราไม่เน้นเรื่อง เราไม่เน้นเรื่องเป็นสัญลักษณ์รูปเทพ เราเน้นเรื่อง อุอากะสะ คนก็ โกรธ พวกที่ทำจตุคามก็โกรธ หาว่าเราล้อเล่น แต่ที่จริงเราต้องการทำให้เตือนสติ แต่เอามาเป็นขนมกินเนี่ย คราวนี้มันไม่รู้ว่าจะเตือนข้อไหน นอกจากถลาถลำ เข้าไปเล่นไปก้าวก่าย กับสิ่งที่เขาเคารพนับถือกัน อาจจะลำบาก
เนี่ยครับต่างคนต่างมุมมองกันไปนะครับคือวันนี้ครบถ้วนจริงๆผมลงพื้นที่ไปที่วัดแห่งหนึ่งไปหาแหล่งข่าวคนสำคัญแหละครับอาจารย์จตุรงค์จงอาสา ในฐานะในฐานะนะนักวิชาการ
วันก่อนตลาดเทเวศก็
คนกลางๆ
ข้าวแกงก็
คนที่อยู่ตรงกลางระหว่างทางพระสงฆ์ท่าน
คนเขาเลิกขายข้าวแกง น่าจะปิดมาจากแล้ว
กับตัวของเจ้าหน้าที่คือสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ไปถ่ายตรงราชเห็นตอนนั้นนะ ไฟมันเป็นอะไรวะ
มันมีมุมมองน่าสนใจนะครับอยากให้ฟังเรื่องนี้จากอาจารย์จตุรงค์ว่า
กลางไฟมันกระพริบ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 บางทีมันเป็นมันเป็นที่ตัวมันก็จะเตือนให้ลง
แกคิดเรื่องนี้ยังไงมันเหมาะสมเหมาะควรหรือไม่อย่างไรไปฟังบางช่วงครับ
มันไม่เอาตรง นาข้าง การที่หน่วยงานรัฐอย่างสำนักพุทธเนี่ยจะออกหนังสือคำสั่งไปจัดการร้านเขาเนี่ย
อืม
อำนาจหน้าที่คุณเหรอระวังถ้าเขาร้องศาลปกครองขึ้นมา
อืม
คุณไอคนที่ออกคำสั่งไปจัดการเขาจะอยู่กันไม่ได้สำนักวัฒนธรรมจังหวัดก็ดีหรือแม้กระทั่งสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติก็ดีนะ
อืมอืมอืม
บอกจะไปจัดการอำนาจอะไรครับผมถามฮะสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเคยคิดจะมาจัดการพระเก๊ไหมฮะ
ครับ
เคยไปติดต่อสมาคมพระเครื่องไหมทุกวันเนี่ยวงการสมาคมพระเครื่องเนี่ยอุตสาหกรรมเนี่ยเราเสียหายจากพระเก๊พระปลอมพระแบกระดินพระที่ทำขายสามบาทห้าบาทพระแก้บนอุตสาหกรรมทั้งทั้งหมดมันเสียหายไปเท่าไหร่
อืม อืม อืม
แต่สำนักพุทธเพิ่งจะลุกขึ้นมาดัดจริตว่าโอ้ฉันขอจัดการร้านขนมอาลัวแล้วถามว่าในโบราณกาลเนี่ยเรามีสีผึ้งเรามีน้ำมนต์เรามีของกินทางศาสนาเยอะแยะไปหมด
อืม
คุณจัดการยังไงอะถามว่าของที่หมิ่นเหม่ ทำไม อวัยวะเพศชายที่เป็นซิลิโคนคุณบอกว่าผิดกฎหมายแต่อวัยวะเพศชายที่ทำจากงาทำจากเขี้ยวสัตว์หรือทำจากไม้เนี่ย
อ่า
ทำไมกลับเป็นของมีราคาถึงบอกแบบบ้านเมืองเรามันมีความดัดจริตซ้ำซ้อนหลายชั้น
นี่ครับต่างคนต่างความคิดเห็นคือเคารพทุกฝักฝ่ายนะครับนี่คือจุดหนึ่งก็มองน่าสนใจทุกท่านแต่ว่าสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนนั้นคิดอย่างไรนั่นเองส่วนโควิด สิบเก้า วันนี้เป็นอีกวันที่น่าห่วงใยและมีจุดหนึ่งที่ใกล้ตัวมากๆนะครับจากคลัสเตอร์ที่ทองหล่อมันกลายเป็นว่าอยู่ลายล้อมรอบตัวเราและไม่รู้ที่มาที่ไปแล้วด้วยเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเอาให้ชัดกันครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าแต่ละวันแต่ละวันที่มีตัวเลขการแถลงออกมาจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับเมื่อลงลึกไปแล้วเนี่ย มันมีแง่มุมบางอย่างที่ที่น่าตกใจเมื่อวานคงจำกันได้ระยะเวลาการติดเชื้อจนกระทั่งไปสู่การเสียชีวิตมันสั้นลงใช่ไหมครับเราหาคำตอบกันไปแล้ว วันนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจจุดหนึ่งแต่ก่อนจะไปว่าเรื่องเหตุผลไปดูต่อกันก่อนว่ามีผู้ติดเชื้อวันนี้เพิ่มเติม สองพันสิบสอง รายครับ เสียชีวิตน่าตกใจครับสิบห้าคนเป็นวันที่สองติดต่อกันเมื่อวานก็สิบห้าคน ยอดรวมทั้งหมดระลอกสามเอ่อสามระลอกเนี่ยนะครับรวมทั้งหมด หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก ราย รวมเสียชีวิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คนทีนี้ถ้าถอดออกมาเฉพาะระลอกที่สามล่ะ เยอะนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบห้า รายเสียชีวิตรวมทั้งหมดเนี่ยบวกเพิ่มวันนี้แล้วเป็น เจ็ดสิบสี่ คนด้วยกัน ข้อมูลมันอยู่ตรงนี้ดูต่อได้เลยครับ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยปรากฏว่าเราคงจำกันได้ผมสรุปให้เห็นนะครับว่า หนึ่งถึงยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานะ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง เมษาเรามีการแตะหลักพัน เก้า วันเต็มๆครับ เก้า วันเต็มๆแล้วมันเพิ่ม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  ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด เมษายน หก วันเต็มครับที่เราแตะหลัก สองพัน น่ะตั้งแต่ศุกร์ที่แล้วจนกระทั่งวันนี้วันพุธนี้ ขณะเดียวกันที่น่าตกใจมากไปกว่านั้น สิบเจ็ด เมษายนจนถึงวันนี้ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ เรามียอดผู้เสียชีวิตเรามีคนตายทุกวันนะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา แล้วมีข้อมูลชุดหนึ่งเมื่อไปแกะออกมาเนี่ยมันก็น่าตกใจยิ่งไปกว่านั้นอีกตรงที่ว่า เดิมทีเนี่ยสิบอันดับแรกดูต่อนะครับว่าเราเคยพุ่งเป้าไปที่คลัสเตอร์ที่ทองหล่อ แล้วเราก็ยังถามหาอยู่นะครับว่าต้นตอเนี่ยเป็นใครยังไงกันแน่แม้มันจะถูกลืมไปแล้วก็ตามทีแต่เราจำได้ แต่ถ้าให้ดูสิบอันดับคุณผู้ชมดูสีเหลืองก่อน หนึ่งเนี่ยเป็นคลัสเตอร์ของสัมผัสผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้าอันนี้เฉพาะระลอกที่สามนะครับ เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายคิดเป็นร้อยละสี่สิบสี่ ตัวสถานบันเทิงจำได้ไหมครับเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมแล้วก็เข้าสู่เดือนเมษายนเนี่ย มันเป็นคลัสเตอร์ที่เริ่มต้นรอบนี้ สถานบันเทิงทองหล่อตรงนี้ทองหล่อตรงนี้ มีทั้งหมด ห้าพันสองร้อยยี่สิบหก คนด้วยกันจากจุดเริ่มต้นวันนั้นนะ คิดไปร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสอง อันดับสามคือตรวจเชิงรุกชุมชนอันดับสี่ตลาดนัดที่ท่องเที่ยวอันดับห้าสีแดงคือที่ทำงานและออฟฟิศ ที่ทำงานและออฟฟิศครับ เจ็ดร้อยสาม รายคิดเป็นร้อยละ สามจุดสี่ หก ร้านอาหารอันดับเจ็ดต่างประเทศและอันดับแปดปัจจัยเสี่ยงอื่นๆตัวปัจจัยเสี่ยงอื่นเนี่ยผมถามคุณหมอที่อยู่ในภาคเอกชนมาว่ามันเสี่ยงตรงไหนอะไรยังไงนะครับหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงอื่นคือ ในครอบครัวครับ และก็ที่พำนักของเราโดยไม่รู้ตัวที่เกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาปาเข้าไปถึงเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดรายคิดเป็นร้อยละ สามจุดเก้า ด้านล่างครับจากสถานบันเทิงกลายเป็นออฟฟิศกลายเป็นครอบครัวโดยไม่รู้ตัวกลายเป็นที่พำนักพักพิงโดยไม่รู้ตัวนะครับ เหตุผลที่หาคำตอบเรื่องนี้เนี่ยเมื่อสักช่วงสองทุ่มเศษ ผมหาคำตอบมีโอกาสพูดคุยกับนายแพทย์อมรลีลารัศมีคุณหมอมรเล่าให้ฟังน่าสนใจมากๆทำไมล่ะณวันนี้เนี่ยมันถึงกลายเป็นว่าจากคลัสเตอร์สถานบันเทิงกลายเป็นออฟฟิศ กลายเป็นที่ทำงานแล้วกลายเป็นที่พำนักของเรา อยากให้ฟังบางช่วงจากนายกสมาคม นายกแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยคุณหมออมรลีลารัศมีครับ
มันโยกมาจากผับเนี่ยมันกลายเป็นในครอบครัวกับออฟฟิศแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรที่ติดเชื้อเยอะในตรงนี้ฮะคุณหมอฮะ
ก็มันแพร่ง่ายไง แล้วคราวนี้มันก็จะไม่รู้กันว่า
อืม
มีใครมีเชื้อบ้างไงอาการมันก็จะไม่มี เพราะฉะนั้นตอนนี้
อ๋อ
มันก็กระจายเป็นระลอกสามไงอย่างนี้แล้วเรียกระลอกสามคือมันจะเป็นคลัสเตอร์ที่กระจายออกไปอีกติดต่อหนึ่งแล้ว
ครับ
ตอนนี้มันก็ต้องควบคุมทุกคนก็ต้องระวังหมดทุกคนเพราะมันต้องเป็นอย่างนี้ไม่งั้นมันก็มันจะไปดูคลัสเตอร์ไม่ได้ละตอนนี้
อืม เออๆๆๆคือคือตอนเนี้ยสามารถใช้คำว่าไม่รู้ที่มาที่ไปได้ยังครับคุณหมอครับ
เออหาคือไปหาหาไม่ได้หาไม่หาไม่เจอ มันก็เลยยุ่งเนี่ยแล้วรอบนี้เราก็ไม่ชอบกันอย่างเงี้ย
เออ ครับ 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 นั่นหมายถึงว่าตอนเนี้ยในครอบครัวก็อันตราย ในออฟฟิศก็น่ากังวลหมดเลยใช่ไหมคุณหมอครับ
ใช่มันก็มีโอกาสคือมันมีโอกาสมากเพียงแต่ว่า มันยังไม่ได้ติดเชื้อเป็นสองหมื่นคนมันสองพันคนก็ทุกคนมีโอกาสน้อยๆนะครับแต่ว่าทำให้บ้านซึ่งเมื่อก่อนนี้เราถือเป็นยูนิตที่ปลอดภัยไม่เคยมีไงก็จะต้องระวังขึ้นนิดหน่อยครับ
อืม ครับ โอ้
เนี่ยครับระหว่างนี้เข้าใจครับความหวังเดียวคือวัคซีนและเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยย้ำก่อนว่าพรุ่งนี้ผมจะเอาให้ชัดทุกมิติของวัคซีนว่าคนไทยจะได้ฉีดเมื่อไหร่ เรื่องนี้เอาชัดกันพรุ่งนี้ด้วยแต่ว่าช่วงนี้เบรกครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า ยอดคนตายที่เพิ่มมากขึ้นในวันนี้เนี่ยกระทั่งนำไปสู่ปัญหาเรื่องการเผาศพ น่าเห็นใจมากๆเรื่องนี้แก้ไขปัญหาอย่างไรติดตามช่วงหน้าครับ อย่าให้กลิ่นปากตามหลอนใส่แมสเมื่อไหร่ผมใช้ซอลส์ เอาให้ชัด ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ